สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 11 เดือน 11 ปี 2566 นะครับผมก็มาอัปเดตกันตามข้อมูลที่แบ่งปันไว้นะครับ วันนี้ครับเรามาสรุปชัดเจนกันนิดนึงสำหรับในเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาท ซึ่งก็มีความนะครับชัดเจนล่าสุดมาอัปเดตกันนะครับว่านะใช้ได้วันไหน ซื้ออะไรได้บ้างนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของกลุ่มสำคัญเนี่ยคือกลุ่มไหนอ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตกันครับวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับเช็คเงื่อนไขครับเงินดิจิตอล 10,000 บาท ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซื้อสินค้าอะไรได้อะไรซื้อไม่ได้ครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงความคืบหน้าและก็ข้อสรุปของเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับยืนยันเงินเดือนต่ำกว่า 70,000 บาท เงินฝากรวมกันทุกบัญชีไม่เกิน 500,000 บาทได้ทุกคนครับ ซื้อนะครับได้เฉพาะสินค้าอุปริโภคและก็บริโภคครับ พร้อมขยายขอบเขตเป็นระดับอำเภอ คาดว่าจะเริ่มโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตได้เดือนพฤษภาคมปี 2567 ตามไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้ และก็จะใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นช่องทางการใช้จ่ายกับร้านค้าร่วมโครงการ โดยมีรายละเอียดและเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป รายได้ไม่ถึง 70,000 บาทต่อเดือนนะครับ เงินฝากขั้นต่ำ 500,000 บาท คิดเป็นจำนวนประชากรผู้ได้รับจำนวนเนี่ย50 ล้านคนนะครับนี่ฮะก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ไม่อยู่ใน 3 ตัวเลือกด้วยนะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่า 3 ตัวเลือกไม่ได้มีรายได้นะครับถึง 70,000 เลยนะอันนี้ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายสรุปอีกครั้งนะครับผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เงินดิจิตอล 10,000 บาท ผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป รายได้ไม่ถึงนะครับ 70,000 บาทต่อเดือน เงินฝากต่ำกว่านะครับ 500,000 บาทนะครับอันนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ 50 ล้านคนนะครับ เงื่อนไขโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับก็จะเติมเงิน 10,000 บาทให้กับกระเป๋าดิจิตอลนะครับใช้จ่ายกับร้านค้าภายในพื้นที่ระดับอำเภอตามบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับอันนี้สำคัญใช้ได้ระดับอำเภอเลยนะครับต้องใช้ครั้งแรกภายใน 6 เดือนนะครับโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับโอนเงินครั้งแรกนะครับเริ่มพฤษภาคมปี 2567 นะครับย้ำนะโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับจะโอนเงินครั้งแรกนะเริ่มเดือนพฤษภาคมปี 2567 นะครับแล้วก็นับไปในการใช้ก็คือ 6 เดือนนะครับผู้ใช้สิทธิ์นะครับไม่สามารถโอนเงินให้ผู้อื่นหรือแลกเป็นเงินสดได้นะครับโครงการนี้นะครับต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ทั้งร้านค้าแล้วก็ประชาชนนะครับนี่ฮะก็นะครับไม่ได้ ซึ่งก็เป็นรายละเอียดเงื่อนไขนะครับผมให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเงื่อนไขโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาท เติมเงินนะครับ 10,000 บาทในกระเป๋าดิจิตอลนะใช้เงินกับร้านค้าภายในพื้นที่ระดับอำเภอตามบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับใช้ครั้งแรกครับระยะภายใน6เดือนนะครับแล้วก็โครงการดิจิตอลวอลเล็ตโอนเงินครั้งแรกครับเริ่มเดือนพฤษภาคมปี 2567 นะครับผู้ใช้สิทธิ์ครับไม่สามารถโอนเงินให้ผู้อื่นหรือแลกเป็นเงินสดได้โครงการนี้ต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ทั้งร้านค้าและประชาชนนะครับย้ำเนาะเพราะฉะนั้นต้องมีการลงทะเบียนด้วยนะครับเงินดิจิตอล 10,000 บาทซื้ออะไรบ้างนะครับก็จะเป็นสินค้าเพื่อการอุปริโภคและบริโภคเท่านั้นนะครับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับห้ามซื้ออะไรนะครับมาดูกันนะสินค้าออนไลน์นะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบกัญชา กระท่อม พืชกระท่อมและผลิตภัณฑ์จากกัญชาและพืชกระท่อม บัตรกำนัลบัตรเงินสดเพชรพลอยทองคำอัญมณีนะครับปิดหนี้จ่ายค่าเทอมค่าเรียน ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและค่าก๊าซธรรมชาติ ซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติไม่ได้ แลกหรือกดเป็นเงินสดไม่ได้ แลกเปลี่ยนในตลาดต่างๆไม่ได้ไม่สามารถนำเงินดิจิตอลใช้จ่ายกับการบริการได้เช่นล้างรถตัดผมเป็นต้นนะครับประเภทร้านค้านะครับก็จะใช้ซื้อสินค้าได้ทุกร้านค้า ไม่ได้จำกัดแต่ร้านที่อยู่ในระบบภาษี ร้านค้าไม่จำเป็นต้องจดแวตแต่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ส่วนร้านค้าที่จะขึ้นเงินสดได้ต้องอยู่ในระบบฐานภาษีเท่านั้นนะครับนี่ฮะแยกกันเพราะฉะนั้นร้านเล็กๆเนี่ยแน่นอนตามหลักครับถ้าไม่ได้ ขึ้นทะเบียนฐานภาษีท่านสามารถที่ลงทะเบียนเป็นร้านค้าได้นะครับแล้วก็รับเงินก็คือนะครับประชาชนผู้มีสิทธิ์เนี่ยมาซื้อที่ร้านท่านได้แต่ท่านเนี่ยจะมีหรือรับเงินตรงนี้แหละนะครับไม่สามารถไปแปลเป็นเงินสดได้ท่านจะต้องเอาเงินเหล่านี้นะครับไปซื้อนะครับที่ร้านนะร้านค้าที่มีระบบฐานภาษีตรงนั้นเนี่ยเพื่อนะครับผมเอาสินค้าหรือวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมาที่ร้านท่านได้นะครับเพราะว่านะครับร้านที่เขามีฐานภาษีเขาก็จะไปขึ้นเงินแทนอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเงินดิจิตอลใช้ยังไงนะครับการใช้สิทธิ์เงินดิจิตอล 10,000 บาทกำหนดให้ใช้จ่ายในระดับอำเภอภายใน6เดือนสามารถซื้อสินค้าอุปริโภคและก็บริโภค ร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการครับไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนภาษีมูลค่านะครับแต่หากต้องการขึ้นเงินสดหรือกดเงินสดออกมาจะต้องไปร้านค้าที่ลงทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้นนะครับผมนะไทม์ไลน์นะครับเรามาเช็คกันนะครับในเรื่องของรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับในด้านของการตีความนะครับโดยกฤษฎีกาและดำเนินกระบวนการสภาก็จะเริ่มนะครับต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2566 นะครับก็คือเดือนนี้แหละนะครับโครงการครับก็จะมีการ e-refund เดือนมกราคมปี 2567 นะครับก็คือมกราปีหน้านะครับแล้วก็ในเรื่องของ Digital Wallet เนี่ยนะครับที่จะมีการโอนเงินเข้า 10,000 บาทก็เดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็โครงการเนาะเสริมสร้างขีดความสามารถก็อยู่ประมาณเดือนมิถุนายนปี 67 นี่นะครับผมนะนอกจากนี้สำหรับผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับก็จะมี e-refund นะครับเข้ามาเพิ่มเติมโดยมีเงื่อนไขคือสามารถนำไปลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากการซื้อสินค้าและก็บริการมูลค่า 50,000 บาทโดยใช้นะครับใบกำกับภาษีมาประกอบการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอันนี้ก็เริ่มมกราคมปี 2567 เลยนะครับนี่เป็นภาพรวมที่นำมาอัปเดตกันล่าสุดบทสรุปชัดเจนนะครับสำหรับในเรื่องของโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับนะที่จะเกิดขึ้นนะครับผมก็น่าจะชัดเจนแล้วก็ตอบคำถามหลายๆท่านที่รอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายทิศทางการใช้นะครับก็ยืนยันครับว่าแอปพลิเคชันเป๋าตัง อายุนะครับ16 ปีขึ้นไปครับรายได้ไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือนเงินฝากต่ำกว่านะครับ 500,000 บาทอันนี้ก็คิดรวมครบหมดนะครับจบอยู่ที่ประมาณ50 ล้านคนนะก็เดี๋ยวรู้กันเดือนพฤษภาคมก็เป็นขอบเขตที่จะเริ่มมีการโอนเงินนะครับประมาณช่วงพฤษภาคมปี 67 ก็จะโอนเงินนะครับผ่านทางด้านของ Wallet ให้กับทุกท่านใช้สิทธิ์นะครับภายใต้ขอบเขตก็คืออยู่ในอำเภอของท่านตามบัตรประชาชนนี่ก็น่าจะนะครับมีความคืบหน้าเดี๋ยวอย่างไรนะครับรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมก็คงไม่น่าจะมีอะไรผิดไปจากนี้แล้วทิศทางความชัดเจนนะก็จะมีความชัดเจนประมาณนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบและก็ตอบข้อสงสัยอีกหลายๆอย่างให้กับทุกท่านได้รู้แล้วก็เตรียมตัวสำหรับในเรื่องของการใช้สิทธิ์นะครับสิ่งสำคัญก็คืออย่างที่บอกไปครับว่ารายละเอียดนะครับหลังจากนี้น่าจะมีรูปแบบต่างๆมาให้ท่านได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าถ้าผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะครับสำหรับทุกท่านที่จะนะเริ่มต้นในเรื่องของการเรียนรู้นะครับสำหรับในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับผมก็น่าสนใจแล้วก็รายละเอียดครบถ้วนแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับมีคำถามอื่นใดเพิ่มเติมพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้ครับยินดีที่จะหาข้อมูลให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนนะครับผมเอาละวันนี้ขอบคุณมากครับต้องลำลาไปแล้วครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ